สวัสดีค่ะ ก็ จะมาเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ในส่วนของการเข้าใช้งานสำหรับผู้ใช้ที่มีการเข้าใช้งานครั้งแรกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองพาทุกคนมาเข้านะคะ ขั้นแรกก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เรามาที่ spatial.io นะคะ ล็อกอินเนาะ แล้วก็เราสามารถเลือกเข้า ก็จะเลือกผ่าน Google เหมือนเดิมนะคะ แต่อันนี้จะเป็นยกตัวอย่างการใช้เมลที่แบบไม่เคยเข้ามาก่อนเลยนะคะ ก็ใส่อีเมลแล้วก็ password ได้เลย แป๊บนึงนะคะ เปลี่ยนภาษา รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ พอมาขั้นที่1เลยนะคะ เขาก็จะให้เราติ๊กเพื่อที่จะยอมรับเงื่อนไขในการ เข้าใช้งานเว็บไซต์ แล้วก็ ติ๊กรับข่าวสาร แล้วก็ติ๊กยอมรับเงื่อนไข หรือว่าจะติ๊กแค่ด้านล่างอันเดียวก็ได้นะคะ ก็กดไปต่อเลย ก็ตั้งชื่อเป็นภาษาไทยก็ได้ครูอุ้มนะคะ แล้วก็ไปต่อ รอสักแป๊บนึงเขาก็จะเข้ามาสู่ หน้าของเรา แต่ตอนนี้ตัวอวตารของเราเนี่ยเขายังค่อนข้าง คือยังเลือกไม่ได้ เราก็เลือกไปก่อน นะคะ ว่าเราอยากได้เป็นอวตารแบบไหน เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปเดี๋ยวครูจะสอนวิธีการสร้างอวตารจากเว็บอื่น แล้วก็มีการ import เข้ามาอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ เลือกไปก่อนก็ได้นะคะ ก็กด save ไป เขาก็จะขั้นแรกเขาก็จะสอน วิธีการลากเมาส์นะคะ ว่าคลิกยังไง ลากยังไง คลิกค้าง แล้วก็หมุนไปรอบๆนี่นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นพวกคีย์ลัดต่างๆนะคะ บนคีย์บอร์ดเรา ลูกศรนะคะ ตัว Q Q คือไปทางซ้ายนะคะ ตัว E คือไปทางขวา นะคะ W คือเดินไปข้างหน้านะคะ ตัว A เห็นไหม ตัว S S ก็จะกลับหลังหันใช่ไหม ตัว D ประมาณนี้นะคะ ต่อมาตัว C ก็จะเป็นการ ปรบมือ ตัว Y นะคะ yes ตัว N no เลข1 เลข2 จะเป็นเวฟ เป็นการเต้นนะคะ เลข1 เลข2 ก็ว่าไป ประมาณนี้นะคะอ่ะ ลองดู อันนี้ก็คือเป็นการเข้ามาสอนของตัว Spatial นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีหน้ามีแต่ละอันให้เรา แล้วก็มี Space ของเรานะคะ ตอนนี้ยังไม่มี Space เนาะ มีอันเดียวที่เขาสร้างอันแรกให้เรานะแล้วก็มาที่หน้าของตัว Create ได้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ